สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย สวัสดีครับ พวกเรา นะเดี๋ยวยืนด้วยกันยืนด้วยกันยืนด้วยกัน ยืนด้วยกันนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดินมาจากไหนกันครับ
มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
อ๋อนี่มาสัมภาษณ์วิศวกรรมศาสตร์นะครับเดี๋ยวยืนชิดกันนิดนึงนะที่นี่ม.อุบลนะครับสัมภาษณ์หน่อยพวกเราจากโรงเรียนอะไรกันครับ
ครับ โรงเรียนหนองบัวไชยวารพิทยาสรรพ์ครับ
จังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
แล้ววันนี้มากี่คน
สี่คนครับ
อ๋อสี่คนนี่เลยใช่ไหมจากโรงเรียนเดียวกัน
ใช่ครับ
ชื่อเล่นน้องอะไรกันบ้างครับ
ชื่อเฟรมค่ะ
น้องเฟรม
ฟิล์มครับ
ชมพู่ค่ะ
พีทครับ
เป็นไงพวกเรา สัมภาษณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
อาจารย์ถามอะไรบ้างส่วนมากข้อมูลอะไรบ้าง
เหตุผลที่อยากเข้าคณะ นี้ครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับแล้วก็ผลงานที่ตัวเองทำมาครับ
เหตุผลเราคืออะไร
เหตุผลก็คือ ชอบการออกแบบ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆครับ
สาขาอะไรที่หนูชอบอยากจะเรียนที่อยากจะเรียน
อุตสาหการครับ
อุตสาหการนะครับ รู้ไหมอุตสาหการทำงานเกี่ยวกับอะไร
เป็นฝ่าย ลดดูการดูแล ในบริษัทครับหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมครับ
อ๋อครับผมของเราล่ะสนใจสาขาไหนพิเศษ
ของหนูเป็นโยธาค่ะ
ว้าวสาวโยธานี่เองนะครับ แล้วอาจารย์สัมภาษณ์อะไรบ้างสอบถาม
ส่วนมากจะเป็นผลงานใน portfolio ค่ะ
ผลงานอะไรโดดเด่นของหนู
การไปแข่งโครงงานระดับชาติค่ะ
เป็นไงรางวัล
รางวัลได้เหรียญทองแดงค่ะ
ว้าวสุดยอดมากนะครับ อีกคนหน่อยอีกคนนึงหน่อย มา หนุ่มรอเลย ของเราสาขาอะไรพิเศษครับสนใจ
เป็นสาขาไฟฟ้าครับ
วิศวกรรมไฟฟ้าเฮ้ยไม่ซ้ำกันเลยนี่
ครับ
อาจารย์ถามอะไรบ้าง
ก็ถามเกี่ยวกับใน port ครับว่าได้ผลงานนี้มาอย่างไรครับ
ผลงานของหนูคืออะไรครับ
ก็ไปด้วยกันครับ
เอาไปด้วยกันไปแข่งโครงงานนะครับ
ครับ
อีกคนนึงละครับ สาขาอะไร
ของหนู คณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
เอาหนูเอาสัมภาษณ์อีกสาขาหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาสัมภาษณ์เสร็จแล้ว
ยังค่ะ ช่วงบ่ายนี้ค่ะ
อ๋อช่วงบ่ายแต่ตอนนี้มาเป็นกำลังใจให้เพื่อน
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ เตรียมพร้อมนะในการสัมภาษณ์ส่วนพวกเรานี้เดินทางมายังไงกันนะครับ จากกาฬสินธุ์
รถตาครับ
เอามีญาติพามาด้วยกันเลยไหม
ตาพามา ครับ
ทำไมสนใจอยากจะมาเรียนที่นี่ครับ
ผมมองว่าเทคโนโลยีก้าวไกลครับ
เทคโนโลยีก้าวไกลนะครับ พื้นที่เป็นไงบ้าง พื้นที่ม.อุบลเป็นไงบ้าง
สงบร่มรื่นมากดีครับ ผมชอบบรรยากาศนี้ครับ
แล้วก็มีรถไฟฟ้าให้บริการด้วยนะ นั่งฟรีตลอด
ครับ
คณะวิศวะเป็นไงสวยไหม
สวยครับ ใหญ่ด้วยครับ
ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ทั้ง 4 คนต้องรอฟังผลนะ ประกาศผลเมื่อไหร่นะ
วันที่ 25 ครับ
25หากว่าเรามีชื่อนี้เป็นยังไง
ดีใจครับ
พร้อมไหมยืนยันเลยไหม
ยืนยันเลยครับ
ยืนยันเรียนที่นี่เลยนะ
ใช่ครับ
น้องสาธารณสุขด้วยนะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคน นี่คือนักเรียนจากโรงเรียน
หนองบัวไชยวารพิทยาสรรพ์ครับ
อำเภออะไร
อำเภอหนองกรุงศรีครับ
หนองกรุงศรีอยู่ใกล้กันนะพี่อยู่ยางตลาด ยางตลาดกาฬสินธุ์บ้านเดียวกันด้วยนี่ แล้วไปไสต่อนี่
ไปกินข้าวครับ
ไปกินข้าวเนาะเดี๋ยวพี่มีมุมพิเศษให้นะ ที่ถ่ายภาพตรงนี้นี่เห็นไหมมุมนี้นี่โรงอาหารกลางเราถ่ายภาพ เรามีความสูงเท่ากัน ถ่ายภาพออกมาถ้ายืนคนละฟากนี่เราจะสูงต่างกันมากเชื่อไหม
ครับ
เดี๋ยวลองดูพวกเรา4คนเท่ากันนะ
ครับ
2คนหนึ่งไปยืนคนละมุม อีกคนหนึ่งไปยืนมุมโน้น จะให้ดูความแตกต่าง มาลองดูซิลองดูซิเดี๋ยวถ่ายภาพให้นะมุมพิเศษนะครับ ดูครับท่านผู้ชม นี่น้องอีกฝั่งหนึ่งสูงมาก โอ้โห อีกฝั่งหนึ่งตัวเล็กไปเลยครับ โอ้โหต้องอยู่คนละฟากเลย ขยับไปด้านข้างเลยครับขยับไปหากันเลย ดูครับท่านผู้ชมมาด้วยกันแต่สูงแตกต่างกัน โอ้โห นี่คือไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของการออกแบบแล้วก็เรื่องของเส้นนั่นเองนะครับ ที่นำมาให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพกันตรงนี้ ขอบคุณทุกคนนะ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ